ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูปัดก็จะมาสอนเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ สำหรับการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันในที่นี้นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนตัวสีแดงนะคะ ที่คุณครูขีดเส้นไว้ จากนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้หนูนำเศษมาบวกกันเลย โดยที่ตัวส่วนของเราคงเดิมนะคะ ลองมาดู โจทย์แรกของเรา ข้อ 1 จ่ายซื้อน่องไก่เศษ1/2กิโลกรัม ซื้อผักคะน้าเศษ3/10กิโลกรัม และซื้อกุ้งแห้งเศษ2/5กิโลกรัม สิ่งที่จ่ายซื้อทั้ง 3 อย่างนี้มีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัม คำว่ารวมกัน คือ หนูต้องเอา 3 อย่างนี้มาทำอะไรกันคะ ก็คือบวกกัน ใช่ แต่ก่อนจะบวกกันเศษส่วนที่คุณครูวงไว้ด้วยตัวสีแดง มันมีเลขอะไรบ้าง เลข 2 เลข 10 แล้วก็เลข 5 มันยัง เป็นตัวส่วนที่ไม่เท่ากันอยู่ นักเรียนต้องทำให้มันเท่ากันก่อนนะคะมาดู วิธีการทำสำหรับโจทย์ปัญหานะคะ ขั้นแรกที่หนูต้องทำคือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือลืมไม่ได้เลย ประโยคสัญลักษณ์ข้อเมื่อกี้คำว่ารวมกันคือเครื่องหมาย บวก นักเรียนก็เอาเลข 3 เลขนี้มาบวกกันนะคะ จากนั้น ขั้นแรกเขียนก่อนโจทย์ให้อะไรมาบ้างจ่ายซื้อน่องไก่เท่าไหร่เศษ1/2กิโลกรัม ซื้อผักคะน้าเศษ3/10กิโลกรัม แล้วก็ซื้อกุ้งแห้งเศษ2/5กิโลกรัม จากนั้นให้ทำ เศษส่วน ตัวเลขตรงนี้ให้มันมีค่าเท่ากันดู2 2 2คูณอะไร ทำให้ส่วนมันเท่ากันดี2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10คุณครูค้างไว้ที่เลข10ก่อน2คูณ5ได้10ผักคะน้าของเราเป็นส่วน10แล้วก็ปล่อยมันไว้ต่อไปดูกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเราคือส่วน5ส่วน5นะคะ5 1 5 5 2 10 5 2 10ได้10เหมือนกันแสดงว่าเราต้องทำให้ส่วนข้อนี้มันเท่ากับ10นะคะ ดังนั้นทั้ง3อย่างนี้มีน้ำหนักรวมกัน ตามนี้เลยเศษ1/2คูณ5บวกกับเศษ3/10บวกกับเศษ2/5คูณ2เวลาคูณนะคะต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ แล้วก็อย่าลืมหน่วยด้วย นะคะ จากนั้นหนูก็ทำการคูณในวงเล็บกันเลยว่าได้เท่าไหร่1คูณ5ส่วนด้วย2คูณ5ได้1ได้5ส่วน10บวกกับ3ส่วน10แล้วก็ตัวหลังคือ4ส่วน10นะคะ หน่วยห้ามลืมกิโลกรัม จากนั้นให้หนูทำการบวกกัน บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ ได้12ส่วน10กิโลกรัม ทีนี้เวลาจะตอบบรรทัดสุดท้ายนะคะ หนูต้องดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ เศษมันมีค่ามากกว่าส่วนใช่ไหมคะ ดังนั้นหนูจะต้องทำเป็นจำนวนคละ โดยการนำ10ไปหาร 12นำ10ไปหาร 12 ได้กี่ครั้ง 10 1 10 ได้ 1 ครั้ง เหลือเศษ 2 นะคะ วิธีการเขียนก็คือหนูได้แค่ 1 ครั้งใช่ไหมคะ นี่ หนูก็เอาเลข 1 มาใส่ตรงนี้ ได้ 1 ครั้ง ตัวเศษที่เหลือ 2 ตรงนี้ นี่ไง หนูก็มาใส่ตัวข้างบน แบบนี้ ส่วนตัวล่างเป็น 10 เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ดูก่อนนะ 1 เศษ2ส่วน10 มันยังไม่เป็นอย่างต่ำเลยใช่ไหมคะ หนูสามารถตัดทอนได้ ข้อนี้คุณครู ลืมตัดมาให้ ข้อนี้ จึงตอบ 1 เศษ 1 ส่วน 5 กิโลกรัมนะคะ ข้อนี้ตัดได้ ข้อนี้จึงตอบ ทั้ง 3 อย่างนี้มีน้ำหนักรวม 1 เศษ 1 ส่วน 5 กิโลกรัมนะคะ เขียนกิโลกรัมไปด้วย แบบนี้ ข้อแรกเสร็จแล้ว พอเข้าใจบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจเราลองมาฝึกทำข้อ ต่อไปกันดูนะคะ ข้อนี้ อ่อมมีผ้า1เศษ2ส่วน5เมตร ซื้อมาเพิ่ม1เศษ2ส่วน5เมตรเหมือนกัน อ่อมมีผ้าทั้งหมดกี่เมตร อ่อมมีผ้าทั้งหมด มีอยู่แล้วซื้อมาเพิ่ม แสดงว่าเป็นการ บวก มาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ดู ทำเหมือนเดิมประโยคสัญลักษณ์เขียนเหมือนเดิมเลย อันแรกหนูต้องบอกว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างอ๋อมมีผ้าเท่าไหร่ เดิมมีผ้า1เศษ2ส่วน5เมตร แล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีก1เศษ2ส่วน5เมตรนะคะ จากนั้น เขาอยากรู้ว่าออมมีผ้าทั้งหมดกี่เมตร นี่ เวลาการบวกจำนวนคละนะคะ ให้หนูนำจำนวน เต็มข้างหน้า มาบวกแยกไว้นี่ไง ข้างหน้าของเรามีเลข1มีเลข1อันนี้ก็เลข1ก็เอา1บวก1บวกด้วยส่วนข้างหลัง ก็คือเอา2ส่วน5กับ2ส่วน5มาบวกกัน นะคะ ก็ได้ วงเล็บข้างหลัง หน่วยอย่าลืมใส่นะคะ กรณีนี้ถ้าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วให้หนูนำตัวเศษมาบวกกันเลย โดยตัวส่วนคงเดิมวิธีการหลักการคือคล้ายกันเลย ก่อนอื่นต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อน ถ้าส่วนเท่ากันแล้วหนูก็เอาตัวบนจับบวกกัน แค่นั้น หนูก็ทำการบวกมาเลย1บวก1ได้2ค่ะ1บวก1ได้2นะคะ จากนั้น2ส่วน5บวกกับ2ส่วน5ส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวบนบวกกันก็เลย2บวก2กลายเป็น4นะคะ4ส่วน5เมตร นะคะ วิธีการทำวิธีการตอบในรูปแบบนี้นะคะ เครื่องหมายบวกหายไปยุบไปเลย ดังนั้นอ๋อม มีผ้าทั้งหมดเท่าไหร่2เศษ4ส่วน5เมตรนะคะ ข้อนี้ตัดไม่ได้แล้ว ไม่มีเลขอะไรมาหารเศษและส่วนได้แล้ว ข้อนี้เลยตอบแบบนี้เลยนะคะ จบแล้วค่ะเรื่องการบวก ต่อไปเป็นการลบบ้าง ถ้าเป็นการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน กรณีนี้มีหลักการทำยังไง ก็คือเหมือนเดิมเลย ให้หนูทำตัวส่วน ตัวส่วนเราต้องเท่ากันก่อนนะคะ ตัวส่วนหนูต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน นี่ คุณครูขีดเล็บไปหน่อย หนูต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อน จากนั้น ก็นำตัวเศษมาลบกัน โดยที่ตัวส่วนคงเดิม เหมือนกันเลย เหมือนกับหลักการการบวกเลย นะคะ มาดูโจทย์ข้อแรก เฮงมีน้ำ9ส่วน10ของถังใช้อาบตอนเช้า7ส่วน15ของถัง แล้วก็ใช้อาบตอนเย็นไป2ส่วน5ของถัง เฮงเหลือน้ำในถังเท่าไหร่ มา ดู อันแรกห้ามลืมเลยว่าประโยคสัญลักษณ์ต้องมาก่อน ใช้อาบตอนเช้า แล้วก็ใช้อาบตอนเย็นอีก เขาอยากรู้ว่าเหลือน้ำเท่าไหร่ แสดงว่าเป็นการลบกันนะคะ เหมือนเดิมขั้นแรกเฮงมีน้ำเท่าไหร่ก็คือโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้มา ใช้อาบตอนเช้าเท่าไหร่ แล้วก็ใช้อาบตอนเย็นเท่าไหร่นะคะ จากนั้นให้นำมาลบกันนะคะ แบบนี้กรณีนี้คุณครูทำส่วนให้มันเท่ากับเท่าไหร่ลูก30 นักเรียนพยายามฝึกท่องสูตรคูณนะคะ อันนี้คุณครูทำส่วนให้มันเท่ากับ30นะคะ ส่วนตัวล่างก็เลยคูณด้วย3ส่วนของ15ตัวนี้ก็เลยคูณด้วย2แล้วก็ส่วนของ5ตัวนี้ก็เลยคูณด้วย6นะคะ จากนั้นคูณในวงเล็บให้เรียบร้อย คูณแล้ววงเล็บข้างหน้าได้27ส่วน30วงเล็บกลางได้7คูณ2ได้14 14ส่วน30นะคะ แล้วก็วงเล็บสุดท้ายก็คือ2คูณ6ได้12ส่วน30นะคะ หน่วยห้ามลืมก็คือของถังนะคะ แล้วจากนั้นให้นักเรียนเนี่ยทำการลบกันให้เรียบร้อย27ลบ14เหลือ13 13ลบ12เหลือ1ค่ะ ข้อนี้เลยตอบ1ส่วน30ของถังนะคะ ต่ำอยู่แล้ว1น้อยกว่า30แล้วก็ไม่มีเลขอะไรมาหารได้แล้ว ข้อนี้เฮงเลยเหลือน้ำในถังเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน30ของถังค่ะ ข้อนี้ จบแล้ว นะคะอ่ะ ลองดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเชือกเส้นหนึ่งยาว8เศษ3ส่วน4เมตร ตัดไปใช้ครั้งแรก มีการตัดไปนะ ตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตร และตัด ไปใช้ครั้งที่2อีก ตัดไปใช้อีก1เศษ1ส่วน2เมตร เหลือเชือกยาวเท่าไหร่ แสดงว่าเป็นการลบกัน นะคะ อ้าวอันแรกก็คือประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมเลย ตัดไปใช้ครั้งแรกนี่ไงลบออก ตัดไปใช้ครั้งที่2นี่ไงเขาอยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ แสดงว่าเป็นการลบเอามาลบกันหมดเลย นะคะ อันนี้ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้อะไรเรามาเราก็เขียนใส่ไปนะคะ จากนั้นเหลือเชือกยาวเท่าไหร่ จากที่ครูบอกไปเรื่องการบวกนะคะ ถ้าเป็นการบวกลบจำนวนคละใช่ไหม เดี๋ยวลบใหม่ การบวกลบจำนวนคละให้นำจำนวนเต็มข้างหน้า แยกออกมาเลย อันนี้ลบใช่ไหมคะ ก็จะได้แบบนี้8ลบ2ลบ1บวกด้วยเศษส่วนข้างหลัง ก็จะได้แบบนี้ ข้อนี้ครูทำให้ส่วนมันเป็น8นะคะ ตัวกลางมันเป็น8อยู่แล้ว เราก็ทำเศษ3ส่วน4กับเศษ1ส่วน2ให้มีส่วนเป็น8นะคะ แล้วก็หน่วยห้ามลืมนะคะ จากนั้นให้หนูทำการลบกันให้เรียบร้อย ทำในวงเล็บแรกก่อน8ลบ2ลบ1ก็เหลือ5ค่ะ เหลือ5นะคะ แล้วจากนั้นให้หนูคูณในวงเล็บให้เรียบร้อย มันจึงได้เท่ากับแบบนี้3คูณ2ได้6ลบ1ส่วน8ตัวเดิม แล้วก็ลบกับ1คูณ4ได้4นะคะ นี่ได้แบบนี้เลย จากนั้นลบให้เรียบร้อย ตัวนี้ลบมาเรียบร้อยแล้ว6ลบ1เหลือ5 5ลบ4เหลือ1ข้อนี้เลยตอบ5เศษ1ส่วน2เมตรนะคะ อันนี้ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ไม่มีตัวไหน สามารถตัดนำมาตัดนำมาหารได้แล้ว ดังนั้น เราจึงเหลือเชือกยาว5เศษ1ส่วน2เมตรนะคะ ทันกันไหมคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ คุณครูก็อยากให้นักเรียน ค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูคลิปนี้ใหม่ตั้งแต่แรกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนไปเท่านี้นะคะ แล้วก็ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ